สำหรับคนที่ตัดสินใจอยู่นะคะ ตัดสินใจมาได้เลยค่ะ ที่ร้าน zunnauto นะคะ บริการดีนะคะ แล้วก็สามารถออกรถได้จริงค่ะทำอาชีพพนักงานเสิร์ฟออกได้จริงนะคะ เพราะว่าทำงานครบ1 ปี มี statement แล้วก็มีสลิปเงินเดือนแค่ 6 เดือนค่ะ
โอเค
มีประกันสังคม 6 เดือนออกได้เลยค่ะ
ดีค่ะวันนี้พบกับนิชาที่
สวัสดีค่ะ
zunnauto นะคะ แล้วก็สวัสดีพี่เข็มด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะ พี่เข็มมารับรถสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ขอสอบถามหน่อยค่ะ พี่เข็มทำอาชีพอะไรอยู่จ๊ะ
ร้านอาหารค่ะทำเป็นพนักงานเสิร์ฟนะคะ
ค่ะ
ทางร้าน zunnauto นะคะรถสวยนะคะ แล้วก็ออกง่ายค่ะ มีแค่สลิปเงินเดือนนะคะ 6 เดือนแล้วก็มี statement ทำงานครบ 1 ปี แล้วก็มีประกันสังคมออกรถได้ง่ายจริงค่ะ
ทำได้จริงใช่ไหมคะที่ซันออโต้
ทำได้จริงค่ะทำแล้วค่ะ
ได้ฟรีดาวน์ด้วยไหม
ได้ฟรีดาวน์ด้วยค่ะ
โอ้โหได้ฟรีดาวน์
ทางร้านก็บริการเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็มีน้องๆพี่ๆแนะนำได้ทุกอย่างค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ มาออกได้เลยค่ะ
อยากให้พี่เข็มแนะนำหน่อยค่ะ คนที่กำลังตัดสินใจออกรถมือสองค่ะพี่แนะนำหน่อย
อ๋อสำหรับคนที่ตัดสินใจอยู่นะคะ ตัดสินใจมาได้เลยค่ะ ที่ร้าน zunnauto นะคะ บริการดีนะคะ แล้วก็สามารถออกรถได้จริงค่ะทำอาชีพพนักงานเสิร์ฟออกได้จริงนะคะ เพราะว่าทำงานครบ1 ปี มี statement แล้วก็มีสลิปเงินเดือนแค่ 6 เดือนค่ะ
โอเค
มีประกันสังคม 6 เดือนออกได้เลยค่ะ
ขอบคุณพี่เข็มมากนะคะใครอยากออกรถที่
ขอบคุณค่ะ
zunnauto นะคะ พี่เข็มบอกว่าทำได้จริงนะคะ ออกรถที่ zunnauto นะคะ เหมือนมีอู่เป็นของตัวเองนะคะ คัดรถดีประกันซ่อมพร้อมขับนะคะ ต้องที่ zunnauto แน่นอนนะคะ วันนี้นะคะ ขอบคุณพี่เข็มมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็สวัสดีนะคะ FC ซันออโต้ทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
รีบมาออกนะคะ